สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวคอบอลทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะก็มาพบกับผมพชร บ้าบอลนะครับก็พยายามอยู่หลายครั้งนะฮะก็ได้แล้วนะฮะสำหรับฟุตบอลยูโรครั้งนี้นะฮะก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้ก็ผมมาให้ preview นะฮะ preview แล้วก็เลือกมองด้วยกันนะครับทั้งหมดสองคู่ด้วยอ่าสองคู่ด้วยกันนะครับสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกเลยฮะเป็นทางด้านของกลุ่ม B สเปนเจอทางด้านของอิตาลีแล้วก็กลุ่มที่สองเป็นกลุ่ม C นะฮะทางด้านของเดนมาร์กเจอประเทศอังกฤษนั่นเองครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะฮะก่อนที่ผมจะไปพาเลือกมองนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวพาไป preview แล้วก็เดี๋ยวไปเลือกมองท้ายคลิปแล้วกันฝากดูคลิปให้จบนะฮะช่วยท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะพาสรุปให้นะครับก่อนที่จะไปนะฮะฝากกดใจกดติดตามให้พชร บ้าบอลด้วยแล้วกันนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะคู่แรกนะฮะเป็นกลุ่มนะกลุ่ม B นะฮะทางด้านของทีมชาติสเปนนะฮะอยู่อันดับหนึ่งของกลุ่มเลยนะฮะอันดับสองเป็นอิตาลีนะครับสามแต้มเท่ากันแต่ว่าลูกได้เสียทางด้านของทีมชาติสเปนนี่ดีกว่าเพราะว่าชนะมา สามศูนย์ เกมล่าสุดส่วนทีมชาติอิตาลีนะฮะก็ชนะมา สองหนึ่งนะฮะลูกได้เสียมีแค่ลูกเดียวเองนะฮะอันดับสามแอลเบเนียอันดับสี่โครเอเชียแต้มเท่ากันอยู่ที่หนึ่งแต้มนั่นเองครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะฮะแผนการเล่นเป็นยังไงบ้างฮะทั้งสองทีมเป็นยังไงนะฮะก็ทางด้านของทีมชาติสเปนก็รู้ๆกันอยู่แล้วฮะตากิตาก้านะฮะระบบ สี่ สาม สาม นะฮะส่วนทีมชาติอิตาลีนะอย่างทุกคนคอบอลนะฮะถ้าใครที่เป็นคอบอลจริงๆเขาจะรู้ว่าทีมชาติอังกฤษอิตาลีอ่ะมันเป็นทีมที่เน้นผลมันไม่เน้นแบบว่าหวือหวาลูกสวยงามอะไรมากมายนะฮะสังเกตสถิติมันที่ผ่านมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระดับทีมชาติหรือว่าเป็นทางด้านของระดับสโมสรพวกอินเตอร์มิลานหรือว่าอะไรเกือบทั้งลีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอิตาลีเขาจะเน้นผลมากกว่าไม่เน้นรูปสวยงามนะครับก็แน่นอนฮะวันนี้ สี่ สี่ อ่า สี่ สอง สาม หนึ่ง ก่อนอ่าทางด้านของอิตาลีวันนี้มาในระบบหน้าตัวเดียวสมคาฮะที่พาอ่าอาตาลต้าไปคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมานัดล่าสุดนั่นเองครับก็เป็นหน้าเป้าของทีมชาติอิตาลีณปัจจุบันนี้นะฮะส่วนปีกขวาอย่างฟาติซี่ฮะปีกซ้ายเคียซ่าปีกขวาเปเกนี่นะฮะส่วนกลางของเกมอย่างจอร์จิโยที่เพิ่งได้ เอ็ม วี พี มานัดเกมก่อนหน้านี้แล้วก็ยิงคู่กับบาเรล่าด้วยส่วนเกมรับวันนี้บาสโตนี่ทำงานหนักแน่นอนเจอตากิตาก้าอย่างสเปนมานะครับส่วนดอนนารุมาเช่นเดียวกันวันนี้น่าจะมีปัญหา น่าจะงานงานงานงอกแน่นอนสำหรับทางด้านของดอนนารุมานะครับส่วนทีมชาติสเปนนะสี่สามเน้นเกมลุกครับหน้าซ้ายเป็นวิลเลียมที่น่าจับตามองมากในศึกยูโรครั้งนี้นะฮะก็ถึงคนจะพูดถึงยามาลมากกว่าแต่ว่าวิลเลียมเป็นสำหรับผมนะผมมองว่าน่าจะพูดถึงเช่นเดียวกันเพราะว่าฟอร์มดีมากๆมีความเร็วจี๊ดจ๊าดและริมเส้นฝั่งซ้ายของสเปนจับตาดูได้เลยค่ำคืนนี้นะฮะส่วนฝั่งขวาแน่นอนฮะลามินยามาลนะฮะเพิ่งสอบเสร็จเมื่อตะกี้เพิ่งโทรหาผมเองนะฮะส่วนเป้าไปกับทีมที่เก่งอย่างโมราต้านะครับกลางสามตัวนะฮะที่คอยประชันเกมตรงกลางอย่างโรดี้ของแมนซิตี้นะฮะฟาเบียนหลุยก็ได้ เอ็ม วี พี เช่นเดียวกันในเกมที่ผ่านมานัดล่าสุดนะครับส่วนเปรดี้นะครับแอสซิสต์มาเกมล่าสุดเช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นตัวแบกสามทั้งสามสโมสรอย่างปารีสแมนซิตี้แล้วก็บาร์เซโลนานะฮะสามตัวนี้เป็นตัวหลักแดนกลางของทั้งสามสโมสรนะครับส่วนเกมรับอย่างอานาโชเอฟเฟอร์นันเดสนะฮะยืนคู่กับทางด้านของอ่านอร์มานนะฮะแล้วก็ทางด้านของคูรูย่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาคาบาคาวแล้วก็แนวตูเป็นยักษ์เซมอนนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ line up ทั้งสองทีมผมมองว่าถ้าปอดบอลแล้วอิตาลีสวนกันแน่นอนฮะอาจจะเป็นงานงอกสำหรับทางด้านของทีมชาติสเปนนะครับส่วนนะครับ head to head การเจอกันนะครับสามเกมก็พอนะฮะในปี สองพันหกสิบสี่ แล้วก็ปี สอง พันหกสิบหก นะฮะทางด้านของอิตาลีชนะหนึ่งเกมแล้วก็สเปนชนะสองเกมติดนะฮะถือว่าสถิติสเปนทำได้ดีกว่าแล้ววันนี้นะครับผมมองว่านักเตะเลือดใหม่อ่ะนะฮะมันน่าจะดิวดีกว่าอะไรพวกเลือดเก่าๆนะครับส่วนฟอร์มนะฮะสามเกมล่าสุดทีมชาติสเปนชนะสามเกมติดเลยชนะ ห้าศูนย์ นะชนะ ห้าหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดเปิดอ่าเปิดกลุ่มนะฮะกลุ่ม B นะฮะถล่มทางด้านของโครเอเชียไป สามศูนย์ เลยนะฮะถือว่าหมดทางสู้จริงๆสำหรับทางด้านของทีมชาติโครเอเชียนะครับส่วนอิตาลีนะฮะเหมือนที่ผมบอกฮะดูสถิติดีๆนะครับชนะห้าเกมล่าสุดนะครับชนะ สองหนึ่ง สองศูนย์ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สองหนึ่ง นะเหมือนที่ผมพูดไหมฮะว่ามันเป็นทีมที่เน้นผลมันไม่เน้นรูปสวยงามแล้ววันนี้แน่นอนอิตาลีน่าจะสวนกลับนะครับโอเคจบไปนะสำหรับทางด้านของทีมชาติสเปนกับอิตาลีนะฮะแต่ผมจะไปสรุปให้ท้ายคลิปแล้วกันดูคลิปไปจบไปคู่ที่สองทีมชาติอังกฤษกับเดนมาร์กกันหน่อยนะฮะกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม C นะฮะสำหรับทางของทั้งสองกลุ่มนะฮะ กลุ่ม C นะฮะอันดับหนึ่งเป็นทางด้านของอังกฤษแน่นอนน่าจะเป็นเต็งจ่าฝูงของกลุ่ม C นะฮะอันดับสองเป็นเดนมาร์กฮะมีหนึ่งคะแนนเท่าแต้มแต้มเท่ากับทางด้านของสโลเวเนียเลยนะฮะอยู่ที่หนึ่งแต้มนะฮะลูกได้เสียเท่ากันเป๊ะเลยนะฮะส่วนอันดับสุดท้ายเป็นเซอร์เบียแต่ก็ยังมีโอกาสนะสำหรับทั้งสามทีมนี้รวมถึงอังกฤษก็มีโอกาสตกรอบเช่นเดียวกันนะฮะแต่ก็ต้องรอดูว่าคืนนี้อังกฤษจะเก็บสามแต้มได้หรือเปล่านะครับเรามาเริ่มกันต่อนะครับทางด้านของทั้งสองทีมเดนมาร์กมาในระบบสาม สี่ หนึ่ง สองฮะถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆแผนของเดนมาร์กหลังสามตัวก็จริงแต่อย่าลืมดูว่าริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาอย่างคริสเตนเซนนะฮะของอาโบลญญาฝั่งขวาก็เป็นวัวบวกทั้งสองคนนี้เป็นริมเส้นของอ่ายืนทั้งเซนฮาร์ฟยืนทั้งแบ็คขวาแน่นอนฮะหลังห้าตัวเดนมาร์กเนี่ยครับคืนนี้น่าจะสวนกลับแล้วกำแพงสูงแทบจะไม่ต้องไปมองเลยนะฮะหน้าเป้าสองตัวอย่างฮอยลุนยืนคู่กับทางด้านของโพเซนด้วยนะฮะอีกเส้นก็ถือว่าเล่นดีในเกมที่ผ่านมาแล้วก็ได้รับ man of the match ด้วยนะครับวันนี้เดนมาร์กสวนกลับแน่นะฮะส่วนทางด้านของทีมชาติอังกฤษอย่างเกเรตเซาเกตน่าจะเป็นฤดูกาล trophy สุดท้ายหรือเปล่าสำหรับทีมชาติอังกฤษเพราะว่าพลาดมาหลายหลายรายการแล้วนะฮะถ้าวันนี้ถ้าปัจจุบันนี้นะปีนี้อังกฤษไม่สามารถคว้ายูโรได้น่าจะโดนเด้งแน่นอนสำหรับทางด้านของเซาเกตอันนี้มุมมองผมนะนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะฮะมาดู line up ทางด้านทีมชาติอังกฤษหน่อยนะฮะแฮร์รี่เคนกับตอนที่ดูเก่งหน้าเป้านะฮะหน้าลุกนะฮะหรือว่ากลางต่ำก็จะเป็นทางด้านของ เอ้ยไม่ใช่กลางต่ำนะฮะหน้าต่ำเป็นจูบิลิงแฮมฮะปีกขวาซาก้าปีกซ้ายโฟเดนส่วนกลางรับสองตัวอย่างดีกันและยืนคู่กับเทนอาโนนะฮะถือว่าเป็นตำแหน่งใหม่ของเทนที่ทำได้ดีนะถึงแม้ในระดับสโมสรลิเวอร์พูลอาจจะมีบ้างในบางนัดนะฮะแต่ว่าอังกฤษน่าจะการันตีแล้วนะฮะเป็นกลางรับยืนคู่กับทางด้านของดีกันไลทำได้ดีด้วยนะครับส่วนเซนนะฮะวันนี้สตอนสโตนยืนคู่เกฮีแบ็คขวาวอลเกอร์แบ็คซ้ายทิปเปียส่วนในตูนะฮะจอร์แดนพิกฟอร์ดนะฮะวันนี้ line up ปอนด์ต่อปอนด์และอังกฤษทำได้ดีกว่าแน่นอนและ rate เปิดมาไม่แพงด้วยนะครับคู่นี้ประมาณนี้ความพร้อมต่างๆผมว่าปอนด์ต่อปอนด์และอังกฤษน่าจะดูดีกว่านะครับก่อนที่ผมจะสรุปให้เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มกันหน่อยนะครับ head to head ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะผมดูแค่สามเกมนะไม่ต้องย้อนไปไกลนะครับย้อนไปไกลอาจจะไม่ได้มีผลอะไรนะครับสามเกมล่าสุดอังกฤษชนะหนึ่งเกมเดนมาร์กชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมคู่นี้น่าจะวัดอะไรไม่ได้ที่ head to head เดี๋ยวเราจะมาดูฟอร์มล่าสุดหน่อยนะครับฟอร์มล่าสุดทางด้านของเดนมาร์กนะครับเสมอเดนอ่าเสมอสโลวีเนียหนึ่งหนึ่งนะฮะถือว่าเกมรูปนั้นนะทางด้านสโลวีเนียมีโอกาสเก็บชัยด้วยแล้วก็เดนมาร์กก็มีโอกาสเก็บชัยแต่ว่าวันนี้มาเจอของแข็งกว่าแต่ถ้าดูสถิติดีๆของทางด้านเดนมาร์กเก็บชัยต่อเนื่องนะยังไม่แพ้ใครมาห้าเกมเลยระดับทีมชาตินะครับชนะสามเสมอสองนะฮะก็ถือว่ายังไม่เจอของแข็งแต่ที่เจอมามันเป็นโซนคล้ายๆระดับ ranking เดียวกันนะครับส่วนอังกฤษนะฮะอังกฤษนะครับก็นัดล่าสุด ชนะเซอร์เบียมา หนึ่งศูนย์ นะฮะแพ้ไอร์แลนด์มากระชับมิตรนะชนะบอสเนียเสมอเบลเยียมแพ้บราซิลนะฮะถือว่าอย่างเป็นทางการอังกฤษทำได้ดีจริงๆนะครับนัดล่าสุด ชนะเซอร์เบียมาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับก็ประมาณนี้สำหรับทั้งสองทีมผมมองว่าอังกฤษดูดีนะในระดับ ranking อย่างนี้ด้วยนะครับโอเคเรามาสรุปกันนะครับผม เรามาสรุปกลุ่ม B นะฮะกลุ่ม B ผมเลือกมองมาทางด้านของสเปนนะฮะค่ำคืนนี้น่าจะเก็บชัยไปได้นะส่วนทางด้านของกลุ่ม C วันนี้น่าจะเป็นอังกฤษแน่นอนนะฮะอย่าใช้คำว่าน่าน่าจะดีกว่าเป็นอังกฤษแน่นอนค่ำคืนนี้ที่จะเก็บชัยไปได้แล้วก็ rate คู่นี้เปิดแพงมากันไม่แพงนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับค่ำคืนนี้กดติดตามไว้เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาเป็นห้าคู่หกคู่แถมโครงการไว้ให้กดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆอย่างนี้นะฮะขอทุกคนเฮงๆสดชื่นครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ